ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้ค่าปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นคำถามที่ช่วงนี้ครับแฟนคลับเนี่ยมีหลายท่านเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องหย่า สมัครใจแยกกันอยู่สามปีกับเรื่องของการฟ้องหย่าจงใจละทิ้งร้างหนึ่งปีมันแตกต่างและผลทางกฎหมายเนี่ยไม่มันอาจจะเหมือนกันว่าได้หย่านะครับผลทางกฎหมายเนี่ยอาจจะเหมือนกันว่าได้หย่าแต่ข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกันวิธีการที่เราจะได้ใบหย่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับหลายท่านนะครับจะติดต่อนะครับว่าจ้างทนายนะครับแล้วปรากฏว่าอยากจบแบบสวยๆนะครับแต่ความจริงนะครับ ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้จบแบบสวยๆนะครับเราเราจะมาเล่าองค์ประกอบของกฎหมายดูว่ากฎหมายยังบอกว่าก่อนที่คุณจะแยกกันอยู่เนี่ยคุณจะต้องจบแบบไม่สวยด้วยนะครับจบแบบไม่สวยนะครับ ซึ่งการฟ้องหย่าแยกกันอยู่กับการฟ้องหย่าจงใจละทิ้งร้างเนี่ยมีองค์ประกอบค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับการฟ้องหย่าเรื่องสมัครใจแยกกันอยู่ก่อนที่เป็นปัญหาที่แฟนคลับเนี่ยส่วนมากมาหาทนายวีรยุทธเนี่ยก็จะให้ว่าจ้างฟ้องหย่าสมัครใจแยกกันอยู่เพราะจบแบบสวยๆนะครับแต่กฎหมายนะครับไม่สวยด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า เหตุฟ้องหย่ามีดังต่อไปนี้นะครับ สี่ทับสอง สามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปีนะครับ นะครับ สมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุอะไรครับที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปี ตัวบทกฎหมายใช้คำชัดเจนนะครับว่า คุณต้อง สมัครใจแยกกันอยู่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคุณต้อง อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับข้อที่สามสำคัญที่สุดครับไอการอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยต้องเป็นการอยู่ด้วยกันไม่ได้โดยปกติสุขและตลอดมาเกินสามปีนะครับ ส่วนการฟ้องหย่าจงใจละทิ้งร้างหนึ่งปีนะครับ บัญญัติไว้ว่านะครับวงเล็บสี่บอกว่าสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปีอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้นะครับ ต่างกันมากครับ กฎหมายในเรื่องของจงใจละทิ้งร้าง เกินหนึ่งปีฟ้องหย่าได้เนี่ยไม่ได้มีถ้อยคำนะครับว่า จะต้องเป็นการ อยู่ร่วมกันไม่ได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปีเหมือนการฟ้องหย่าแยกกันอยู่อันนี้เราเห็นชัดเจนนะครับไม่ต้องพูดอะไรตามกฎหมายนะครับ คนทั่วไปอ่านข้อความแล้วก็เห็นว่าต่างกันนะครับแต่คนทั่วไปเวลามาติดต่อทนายวีรยุทธนะครับจะให้ฟ้องแบบจบแบบสวยๆนะครับจบแบบสวยๆคือแยกกันอยู่ทีนี้นะครับทนายจะบอกว่าการฟ้องหย่าแยกกันอยู่กับจงใจละทิ้งร้างเนี่ยบอกตลอดครับนะครับถ้าดูบอกตลอดนะครับว่า มันไม่เหมือนกัน การฟ้องหย่าสมัครใจแยกกันอยู่เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์การหย่าน้อยกว่ามากนะครับถึงแม้อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สู้คดีก็ตามนะครับคดีของท่านก็ต้องมีมูลนะครับท่านจะไปหย่าฝ่ายเดียวนะครับ แม้จำเลยไม่มาศาลจำเลยทำงานต่างประเทศนะครับจำเลยนะครับอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่อยากประสงค์ที่จะมาเจอหน้าเรานะครับให้เราฟ้องหย่าฝ่ายเดียวนะครับแต่เราหย่าไม่ได้ นะครับเพราะข้อเท็จจริงที่เรา บอกกับทนายวีรยุทธ์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องการสมัครใจแยกกันอยู่นะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยถ้าเรา จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับคดีของเราที่เป็นโจทก์ฟ้องเนี่ยต้องมีมูลไม่ขัดต่อกฎหมายและยังเป็นคดีเกี่ยวกับสิทธิในครอบครัวนะครับศาลจะต้องระมัดระวังนะครับในการตัดสินให้เราชนะคดีฝ่ายเดียวนะครับถ้าเราไม่มีมูลศาลยกฟ้องได้เลยนะครับอันนี้ต้องเตือนไว้เลยนะครับถ้าท่านฟ้องหย่าสมัครใจแยกอยู่แล้วไม่มีมูลนะครับทีนี้ทนายจะเข้าว่าทำไมถึงไม่มีมูลนะครับหลายคนถามมากครับจะจ้างทนายฟ้องแยกกันอยู่อยากจบแบบสวยๆทนายจะพูดเลยนะครับทำไมถึงไม่มีมูลครับเราดูอัน คำพิพากษาสักเรื่องหนึ่งเป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ สองหกเจ็ดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับวินิจฉัยดังนี้ครับวินิจฉัยว่าพฤติการนะครับที่จะเข้าเหตุหย่านะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก สี่ทับสอง นะครับก็คือการสมัครใจแยกกันอยู่เนี่ย จะต้องนะครับนอกจากสามีภรรยาต้องสมัครใจแยกกันอยู่ตลอดมาเกินสามปีแล้วยังต้องเป็นการแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขด้วยนะครับขีดเส้นใต้นะครับว่าไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขด้วยนะครับแต่โจทก์นะครับที่เป็นคนฟ้องหย่าเนี่ยนะครับเรื่องแยกกันอยู่เนี่ยไม่นำสืบ พยานหลักฐานถึงเหตุทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยานะครับแต่กลับรับว่า กับยอมรับข้อเท็จจริงในศาลว่าหรือกับยอมรับในคำฟ้องว่านะครับจำเลยซึ่งเป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยไม่เคยประพฤติตนเสียหายนะครับไม่เคยประพฤติตนเสียหายหรือประพฤติชั่วนะครับอันจะเป็นปรปักษ์ต่อการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าโจทก์นะครับไม่ประสงค์จะอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับจำเลยและไปจากภูมิลำเนาเสียเองทั้งที่จำเลยนั้นยังเต็มใจที่จะอยู่เป็นคู่สมรสกับโจทก์นะครับจึงเป็นเรื่องที่โจทก์เท่านั้นที่สมัครใจแยกกันไปอยู่ฝ่ายเดียวไม่เข้าเหตุหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก สี่ทับสอง ไม่ว่าจะมีการแยกกันอยู่นานเท่าใดก็ตามไม่ว่าแยกกันสิบปียี่สิบปีนะครับถ้านะครับรับข้อเท็จจริงว่าตัวที่ถูกฟ้องหย่าเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีความประพฤติเสียหายนะครับเป็นคนดีมาตลอดนะครับศาลก็ไม่ให้ท่านหย่าครับ แม้ว่าท่านจะแยกกันอยู่เกินสามปีสิบปียี่สิบปีร้อยปีก็ตามครับศาลไม่ให้หย่าครับ ฮะเพราะว่าในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก สี่ทับสอง เนี่ยเขาใช้คำชัดเจนครับว่าการสมัครใจแยกกันอยู่ต้องเป็นการสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจนะครับขีดเส้นใต้นะครับไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับคือต้องมีเหตุทะเลาะนะครับ ทนายวีรยุทธเคยพูดตลอดครับว่า เหตุที่มาฟ้องหย่าต้องเป็นถึงขั้นแตกหักนะครับถ้าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเช่นเขาไม่เคยทำอะไรผิดแต่อยากฟ้องหย่านะครับเขาไม่เคยที่จะ ประพฤติตนเสียหายเป็นคนดีเป็นแม่ของลูกตลอดแต่อยากฟ้องหย่านะครับอย่างนี้มันไม่ได้นะครับต้องบอกเลยนะครับมีตังก็จ้างทนายไม่ได้นะครับเพราะจ้างไปแพ้ครับบอกตรงๆนะครับจ้างไปแพ้นะครับอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับส่วนเรื่องของการจงใจละทิ้งร้างเนี่ยมันดูองค์ประกอบฝ่ายเดียวนะครับจงใจละทิ้งร้างเกินหนึ่งปีเขาขนของออกจากบ้านเรา นะครับเรามีสามีภรรยาเราเป็นสามีนะครับเขาเป็นภรรยาวันใดวันหนึ่งนะครับทะเลาะกันนะครับเขาขนของออกจากบ้านไปไปอยู่ที่อื่นติดต่อไม่ได้เขาเรียกว่าจงใจภรรยาจงใจละทิ้งร้างสามี แต่สามียังมีความประสงค์จะอยู่กินกับภรรยาเขาถึงเรียกว่าเหตุฟ้องหย่าเพราะจงใจละทิ้งร้างจงใจในที่นี้หมายความว่าอะไรนะครับก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินมานะครับว่าการจงใจละทิ้งร้างตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองเก้าสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยวินิจฉัยนะครับว่าการทิ้งร้างการจงใจละทิ้งร้างหมายความว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเจตนาที่จะไม่ อยู่กินกันฉันสามีภรรยาต่อไปจึงได้ทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งหาใช่เป็นการทิ้งร้างเพราะมีเหตุจำเป็นหรือเหตุอันสมควร นั่นชัดเจนอีกแล้วนะครับทิ้งร้างคือมีเจตนาที่จะไม่อยู่กินกันฉันสามีภรรยากับอีกฝ่ายหนึ่งจึงได้ทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปหาใช่เป็นการทิ้งร้างเพราะมีเหตุอันสมควรหรือมีเหตุจำเป็นเหตุอันสมควรหรือเหตุจำเป็นตามแนวคำพิพากษาในฎีกาคืออะไรเช่นการไปเรียนต่อต่างประเทศการไปเรียนต่อต่างจังหวัดนะครับไปทำงานต่างจังหวัดเป็นข้าราชการนะครับไม่เรียกว่าจงใจละทิ้งร้างนะครับไปประกอบอาชีพที่ต่างจังหวัดเขาก็เรียกว่าไม่จงใจละทิ้งร้างเพราะมีเหตุอันสมควรนั่นเองนะครับหรือไปดูแลพ่อแม่ที่ป่วยติดเตียงนะครับที่ต่างจังหวัดตามแนวคำพิพากษาฎีกาก็ต้องถือว่าไม่ใช่เป็นการจงใจละทิ้งร้างเพราะเขาไปดูแลครอบครัวเขานะครับไปดูแลคนที่เขารักที่สุดก็คือบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเขานะครับอันนี้เราจะเห็นต่างกันนะครับองค์ประกอบเรื่องสุดท้ายของการสมัครใจแยกกันอยู่กับการจงใจละทิ้งร้างที่ต่างกันมากที่สุดนะครับต่างกันฟ้าดินเลยนะครับคือองค์ประกอบเรื่องตัวบุคคลนะครับ สมัครใจแยกกันอยู่ต้องทั้งสองฝ่ายซึ่งเวลานำสืบสืบยากมากนะครับว่า ตัวเราเนี่ยไม่ได้ติดต่อเขานะครับตัวเขาก็ไม่ได้ติดต่อเราแต่ไม่มีหลักฐานนะครับไม่มีหลักฐานเลยครับ แต่ถ้าเป็นจงใจละทิ้งร้างเนี่ยอาจจะเป็น ข้อความทางไลน์เป็นภาพถ่ายที่เขาขนของออกไปหรือบาดแผลการทำร้ายร่างกายแล้วโดนหนีไปอย่างเงี้ยนะครับมันเห็นชัดเจนนะครับว่า สามารถที่จะให้หย่าอันนี้ได้ศาลก็ให้หย่าโดยง่ายนะครับอันนี้พูดถึงโดยทั่วไปที่ทำมานะครับก็อยากจะฝากแฟนคลับนะครับว่าเวลานะครับติดต่อว่าจ้างทนายวีรยุทธเนี่ยนะครับถ้าฟ้องหย่าแยกสมัครใจแยกกันอยู่ต้องการจบแบบสวยๆแต่แนวฎีกาแนวศาลตัดสินมันไม่สวยข้อกฎหมายไม่สวยนะครับ ท่านต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่บอกว่าจะฟ้องสมัครใจแยกอยู่ถ้าท่านยืนยันว่าฉันจะฟ้องสมัครใจแยกอยู่ทนายฟ้องให้ได้แต่ท่านต้องรับนะครับรับผลของคำตัดสินของศาลนั่นเองนะครับทนายไม่รับผิดชอบนะครับบอกโดยตรงนะครับไม่รับผิดชอบหรือว่าฟ้องจงใจละทิ้งร้างนะครับมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าตามกฎหมายสภาทนายความข้อบังคับสภาทนายความก็ห้ามพูดว่าจะชนะคดีนะครับถ้าจ้างทนายคนนั้นคนนี้นะครับก็เอากันน้ำจิ้มน้ำคอนะครับแค่นี้ก็พอนะครับในตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ